ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรให้ณัฏฐ์มาเจาะชีวิตคุณนะคะ ช่วงเวลาต่อจากนี้คุณอาจจะได้รู้คำตอบที่คุณอยากรู้มานานก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของดวง สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปของชาวปีกระต่ายค่ะ หรือว่าปีเถาะนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2563 ดวงของคุณอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าเดือนตุลาคมสักเล็กน้อย อันนี้จำเป็นที่จะต้องสังเกตตัวเองดีๆนะคะ ณัฏฐ์ได้ทำการเลือกไพ่เอาไว้แล้วค่ะ ทั้งหมด 6 ใบแทน 6 เรื่องราว ที่เราจะมาพูดคุยกันตลอดทั้งเดือนตุลาคมนี้ ครอบคลุมมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภนะคะ เริ่มเปิดไพ่ พร้อมกันทีเดียวทั้งหมด 6 ใบเลยค่ะ อุ้ย ไพ่ใบแรกนะคะคือความเป็นตัวตนจิตใต้สำนึกของคุณค่ะ บรรยากาศโดยรวมนะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคมค่ะ ช่วงนี้บางทีคุณอาจจะได้รับอิทธิพลจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ โดยเฉพาะกับคนที่บ้านค่ะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดนะคะทำอะไรก็ได้ไม่เป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่ บางทีคำพูดของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าความหวังดีจากเขาอะค่ะ มันทำให้คุณเครียดแล้วก็ทำให้คุณกดดันก็ได้เหมือนกัน ก่อนที่จะไปเจาะลึกกันเพิ่มเติมมากกว่านี้นะคะ ขอพูดลักษณะนิสัยของชาวปีกระต่ายสักเล็กน้อยนะคะ ชาวปีกระต่ายเป็นคนที่ น่ารักนุ่มนวลค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีเทสที่ดีนะคะ มีรสนิยมที่ดีค่ะ ชาวกระต่ายนะคะ มักจะชอบในเรื่องของการแต่งตัวหรือว่าแฟชั่นค่ะ ของสวยงามนะคะ ชาวปีกระต่ายนะคะ รักเพื่อนฝูงและรักครอบครัวมากๆค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ แต่ว่าบางครั้งนะคะอาจจะแอบเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายอยู่สักนิดนึง แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคนใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้คนค่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีเหตุมีผล อีกอย่างหนึ่งนะคะ ชาวปีกระต่ายเป็นคนที่ระมัดระวังตัวค่ะ ไม่ชอบโต้เถียงนะคะ เราก็รักชีวิตที่เงียบสงบค่ะ นอกจากนั้นยังเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวขี้สงสาร ถ้าเกิดว่าคุณเผลอไปเล่าปัญหาส่วนตัวให้กับชาวปีกระต่ายฟังนะคะ ชาวปีเถาะนะคะ ก็จะอินกับปัญหาของคุณไปด้วย ซึ่งถือว่าชาวปีกระต่ายเป็นปีของเรียกได้ว่าเป็นนักกษัตริย์หนึ่งนะคะ ที่เป็นผู้ฟังที่ดี แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงใจ เรามาเจาะลึกกันต่อนะคะสำหรับในเรื่องของดวงค่ะ เรื่องความเป็นตัวตนนะคะ อย่างที่บอกไปนั่นแหละคือได้รับความกดดัน อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานก็ได้เหมือนกันนะคะ ขอเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมค่ะในเรื่องของความเป็นตัวตนว่าจะยังไงต่อไป ช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะมีความอาจจะเป็นคนที่ชอบเล่นในเรื่องของ การพนันอะไรแบบนี้ค่ะก็ได้นะคะอาจจะเป็นเล่นเกมอ่ะคือไม่ใช่การพนันจริงๆอะไรเงี้ยค่ะชอบเล่นเกมเล่นไพ่ในแอปพลิเคชันหรืออะไรต่างๆในโทรศัพท์มือถือนะคะ ช่วงนี้เนี่ยคุณจะเป็นคนที่ลุ่มหลงอะไรง่ายๆแล้วก็ติดอะไรง่ายพอสมควรดังนั้นถ้าเกิดว่าคนโสดอันนี้นัทยังไม่ได้เปิดไพ่นะคะแต่นัทยกตัวอย่างสมมุตินะสมมุติว่าถ้าเกิดว่าชาวปีกระต่ายไปเผลอแอบรักแอบชอบใครเข้าแล้วล่ะคะเข้าแล้วแล้วก็ในช่วงของเดือนตุลาคมนะคะคุณจะหลงง่ายติดคนคนนั้นนะคะง่ายมากเป็นพิเศษเลยนะคะเพราะไพ่มันคือไพ่ของความลุ่มหลงอะหรือบางทีสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังทำอยู่หรือว่าเกมที่คุณเล่นคุณจะมัวเมากับเกมบางคนติดซีรีส์อะไรแบบนี้ค่ะบางคนแบบติดเล่น อะไรบางอย่างอะเนาะมันก็จะทำให้คุณลุ่มหลงง่ายมากกว่าปกตินะคะบางทีอะมันอาจจะสิ่งที่สาเหตุที่ทำให้คุณแบบหลงอะไรแบบนี้ค่ะอาจจะเป็นเพราะคุณเครียดจากการที่โอเคโดนกดดันจากที่บ้านเนาะกลายมาเป็นงั้นก็ไปโฟกัสกับเรื่องนี้เลยละกันงั้นไปอินกับเรื่องละครซีรีส์หรือว่าการไปติ่งดาราอะไรสักอย่างหนึ่งไปเลยอะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่จะให้ลืมเนาะหรือว่าเพื่อที่จะเป็นการคลายเครียดก็ได้ในขณะเดียวกันนะคะถ้าเกิดสมมติว่ามีใครเข้ามาในช่วงเนี้ยแล้วคุณดันถูกอกถูกใจอะค่ะให้ระมัดระวังในเรื่องของการ เรียกได้ว่ายังไงดี <laughs> ให้ระมัดระวังในเรื่องของการหลงหัวปักหัวปามโงหัวไม่ขึ้นเลยนะคะสำหรับชาวปีกระต่ายนี่ชาวปีกระต่ายในช่วงของเดือนตุลาคม เปิดไพ่คำแนะนำดีกว่าค่ะว่าไพ่คำแนะนำจะบอกว่าอะไรณัฏฐ์ขอเปิด3ใบเลยนะคะไพ่คำแนะนำใบแรกบอกว่าคุณพร้อมแล้วอ่ะพร้อมอะไรพร้อมที่จะหลงเขาว่าหรอ <laughs> นะคะหรือว่า คำแนะนำที่2นะคะก็คือบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะคำแนะนำใบที่3นะคะโดนจับตามองนั่นก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเข้ากับตัวไพ่พื้นไพ่หลักอยู่พอสมควรนะคะนั่นหมายความว่าคุณโดนจับตามองนี่แหละค่ะจากผู้หลักผู้ใหญ่จากคนในที่ทำงานก็ได้เนาะ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะดังนั้นช่วงนี้คุณอาจจะ เคร่งนิดนึงในเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิแล้วก็แผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปนะคะแล้วก็คุณพร้อมแล้วพร้อมในเรื่องของอะไรล่ะพร้อมในเรื่องของการมีความรักก็ได้นะคะหรือว่าพร้อมที่จะหลงอ่ะนะคะพร้อมที่จะติดกับอะไรบางอย่างบางคนน่ะมันไม่จำเป็นที่จะต้องหลงในแง่ไม่ดีหรอกบางคนนะคะ ไปซื้อหนังสือเล่มนึงมาแล้วรู้สึกหุยแบบชอบมากคือแบบอ่านรวดเดียวจบเลยทั้งเล่มแบบนี้ค่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณจะไปเจอเนาะว่าคุณจะไปหลงอะไรนะคะก็ขอให้เป็นการหลงที่ดีแล้วกันนะคะโอเคค่ะต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะ การเงินในช่วงนี้ไม่ได้หวือหวานะคะแต่ในขณะเดียวกันรายจ่ายมันก็มีของมันเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะเพียงแต่ว่ามันก็ยังพอที่จะจัดการได้พอที่จะเอาอยู่ถามว่ามีเงินเข้ามาเพื่อที่จะให้ใช้จ่ายนั่นแหละค่ะแต่เงินเก็บอาจจะไม่ได้มีเยอะมากมายอะไรนะคะอันนี้ก็คือต้องทำใจนิดนึงแต่ก็ยังโชคดีนะคะกว่าสถานการณ์ช่วงอื่นๆก็คือบางทีอะค่ะอาจจะแบบเป็นหนี้เป็นสินด้วยซ้ำไปแต่อันเนี้ยมันก็คือเหมือนกับว่าพอดีตัวเสมอตัวไม่ได้เจ็บตัวอะไรมากนะคะเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของการเงินค่ะคือ มันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณทำอะค่ะณัฏฐ์รู้สึกว่ามาถูกทางแล้วไม่ว่าจะเป็นอาชีพหลักหรือว่ารายได้เสริมที่เข้ามาเอง ให้อดทนทำไปนะคะช่วงนี้อาจจะไม่ได้เห็นเป็นตัวเงินแบบชัดเจนแต่ว่ามันก็เป็นไปในทิศทางที่ดี ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างนะคะสำหรับการงานชาวปีกระต่ายคุณค่อนข้างที่จะคาดหวังกับเรื่องของงานมากพอสมควรนะคะ บางครั้งมันก็แอบจะเอาเก็บมาเครียดเองบางทีกลับมาที่ไพ่ใบแรกนะไอ้ที่ณัฏฐ์บอกว่ามีผู้ใหญ่โดน มีผู้ใหญ่กดดันหรือว่าโดนจับตามองหรือว่าโดนความเครียดบางทีอะค่ะตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นตัวคุณเองด้วยซ้ำไปที่กดดันตัวเองนะคะดังนั้นก็คือโอเคเป้าหมายอะมีเอาไว้พุ่งชนได้นะคะแต่ว่าบางครั้งคุณก็อาจจำเป็นที่จะต้องลดขนาดเป้าหมายลงมาหรือว่าขยายเวลาให้มันเพิ่มมากขึ้นไปก่อนในช่วงนี้แล้วก็สิ่งที่คาดหวังเอาไว้ที่หวังเอาไว้1 2 3 4อะค่ะอาจ จะต้องคือแบบ อาจจะต้องมีอีกความคิดหนึ่งเพิ่มเข้ามาตรงที่ว่าช่างมันเดี๋ยวมันจะได้เดี๋ยวมันก็ได้เองนะคะเป็นฟีลนี้เนาะคือช่วงนี้ในเรื่องของงานนะคะคุณมีงานใหญ่ที่คุณคาดหวังว่าคุณอยากจะได้อยู่นะคะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าดังนั้นคุณก็แบบนอนคิดนอนจินตนาการไปก่อนนะคะเปิดไพ่ขยายเพิ่มนะคะในเรื่องของบรรยากาศในเรื่องของงานโอกาสที่จะได้มีอยู่มากค่ะคุณไม่ใช่กะคุณชาวปีกระต่ายคุณไม่ได้ทำงานแค่ด้านเดียวคุณอาจจะทำงานรับหลายหน้าที่รับหลายหลายอย่าง นะคะเข้ามาแล้วก็บริหารจัดการมันได้เป็นอย่างดีแต่อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะในช่วงนี้เนาะเปิดไพ่เพิ่มเติม1ใบนะคะสำหรับ ชาวปีกระต่ายคนที่กำลังว่างงานอยู่ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าคุณจะเป็นยังไงบ้างได้ไพ่ใบนี้ค่ะคือ อันนี้มันจะต้องเป็นการสมัครงานแบบหว่านแหไปเลยนะคะนะต้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องผ่านคนที่รู้จักหรือว่าผ่านคนที่แนะนำมาให้ถึงจะมีโอกาสได้ ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างค่ะความรักนะคะเริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้วมีแฟนมีสามีหรือว่ามีภรรยาแล้วนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะต้องการความช่วยเหลือเลยนะคะต้องบอกเลยว่าสภาวะณตอนนี้กับบรรยากาศของคู่ของคุณนะคะอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่ามีทัศนคติอะไรบางอย่างที่ไม่เข้าใจกันนะคะและเป็นผลมาจากคนที่บุคคลที่3อะค่ะเข้ามาบุคคลที่3นั่นคือผู้หลักผู้ใหญ่นั่นแหละพ่อแม่ฝ่ายเราหรือไม่ก็พ่อแม่ฝ่ายเขานะคะเรื่องราวสามารถที่จะสลับกันได้นะคะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องการความช่วยเหลืออีกอย่างหนึ่งนะคะชาวปีกระต่ายให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์เกรี้ยวกราดนะคะโดยเฉพาะกับคนที่เกิดในวันอาทิตย์หรือไม่ก็คนที่เกิดในวันเสาร์หรือวันอังคารก็ด้วยเหมือนกันนะคะในชีวิตคู่บางทีคือแบบแค่หายใจก็ผิดแล้วแค่นั่งหายใจอยู่ข้างๆก็ผิดแล้วอะไรแบบนี้ค่ะอันนี้ให้เรามาระวังด้วยซึ่งอารมณ์เกิดมาจากตัวชาวปีกระต่ายเองนะคะ ขอเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมในเรื่องของความรักของคนที่มีคู่แล้วค่ะ ในไพ่ใบนี้นะคะ บางทีคุณอาจจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้มากกว่านี้ แล้วก็ให้เวลากับตัวเองหรือไม่ก็มีพื้นที่ส่วนตัวเป็นของตัวเองในการคิดพิจารณาหรือว่าการพูดคุยกับตัวเองก็ได้ เปิดไพ่เพิ่มเติมให้อีกหนึ่งใบนะคะ บางทีคุณอาจจะเจออะไรบางอย่างค้นพบอะไรบางอย่างก็ได้ว่าเฮ้ยไอสิ่งที่ทำมาเราก็มีส่วนผิดอยู่เหมือนกัน อันนี้คือบรรยากาศของคู่รักนะคะไพ่ขยายเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ นั่นหมายความว่า บางทีชาวปีกระต่ายเองอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงอะค่ะคอยคุ้มครองแล้วก็ดูแลรักษาอยู่นะคะ หรือว่าคุณอาจจะในช่วงประมาณเดือนตุลาคมนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงที่อยู่บริเวณริมน้ำค่ะ คุณก็สามารถขอพรกับเขาได้เลย ซึ่งณัฐรู้สึกว่าอาจจะไปกันเป็นคู่ค่ะ คู่แฟนคู่สามีภรรยาของคุณอะไปด้วยกันจับมือไปด้วยกันนะคะ ยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาเนาะ โดยรวมนะคะในความสัมพันธ์ของคู่รักให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูคนโสดกันบ้างค่ะสำหรับคนโสดนะคะเริ่มต้นจากคนที่โสดสนิทก่อนนะไม่ได้มีใครคุยด้วยนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะคุณมีโอกาสที่จะได้เจอเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะอาจจะมีใครบางคนเข้ามาจีบคุณแบบจริงจังแบบชัดเจนแบบมาทอดสะพานแบบชัดเจนเลยนะคะว่านี่แหละมีความสัมพันธ์ดีๆมาให้ซึ่งเขาก็ มามอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะความรู้สึกดีๆค่ะ เปิดไพ่ขยายเพิ่มเติม1ใบสำหรับคนที่โสดสนิทนะคะแต่คุณก็กลัวนะคะกลัวในเรื่องของการเริ่มต้นหรือว่ากลัวในเรื่องของการที่จะมีใครสักคนคือกลัวโดนหลอกนั่นแหละค่ะ <laughs> อาจจะได้ยินเสียงสุนัขเห่านิดนึงนะคะอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนี่แหละค่ะก็คืออาจจะกลัวคือไม่กล้าที่จะเริ่มต้นกับใครหรือว่าไม่กล้าที่จะมีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้นค่ะแต่นั้นก็มองว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะแค่อย่าหลงหัวปักหัวปั๊มแค่นั้นเองค่ะแค่แบบต้องใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์สักหน่อยนึงนะคะในช่วงของเดือนตุลาคมเนาะ แล้วก็ทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับคนฟังด้วยอย่างบางคนแบบอายุ30กว่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นผู้ใหญ่แล้วอะพร้อมที่จะมีความรักและอีกอย่างหนึ่งคือมีเหตุมีผลเป็นของตัวเองแล้วนะคะแต่สำหรับถ้าเกิดแบบเป็นเด็กๆอะอาจจะให้ระมัดระวังความวู่วามอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวัยด้วยเนาะเพราะว่าการอ่านไพ่แบบนี้มันเป็นการอ่านไพ่แบบ general reading นะคะอย่างที่บอกไป ขอดูไพ่คำแนะนำดีกว่าค่ะดูซิว่าไพ่คำแนะนำจะบอกว่าอะไรคำแนะนำที่57นะคะบอกว่าก็แค่พูดในสิ่งที่คิดบางทีชีวิตอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะคะต่อมาค่ะเรามาดูคนโสดต่อไปกันบ้างคนโสดที่มีคนคุยนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไปจะพัฒนาหรือว่าจะถอยหลังหรือว่าจะเอายังไงดีนะคะเปิดไพ่1ใบค่ะ ในช่วงนี้นะคะสำหรับคนที่มีคนคุยนัทก็มองว่า บางทีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะอาจจะเข้ามาเพื่อที่จะรักษาเยียวยาแผลใจให้กับใครบางคนก็ได้นะคะนัทก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีในการเจอกันนะคะแต่ว่ามันเหมือนกับไพ่ใบนี้มันเหมือนกับมันมีอยู่ฝ่ายหนึ่งที่เป็นผู้รับอย่างเดียวและมีอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นผู้ให้อย่างเดียวซึ่งนัทมองว่ามันอาจจะเหนื่อยๆสักหน่อยสำหรับคนที่เป็นผู้ให้ดังนั้นน่ะถ้าเกิดว่าชาวปีกระต่ายเองที่ฟังอยู่แล้วคุณเป็นผู้รับเลยแบบนี้ค่ะถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกเปิดไพ่ขยะเพิ่มเติมดีกว่า คือนะตอนนี้ที่คุณรู้สึกว่าคุณเป็นผู้รับเพราะคุณยังไม่ชัวร์ยังไม่แน่ใจว่าจะเอายังไงดีและบางทีไพ่สองใบนี้สื่อในเรื่องของสุขภาพจิตใจ แสดงว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะมีใครบางคนเข้ามานะคะยังไม่พร้อมเพราะอาจจะเป็นเหตุผลโอเคจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่โดนกดดันหรือว่าจากความไม่พร้อมของคุณหรือว่าจากแผลเก่าของคุณก็ได้นะคะแต่อย่างที่บอกไปว่าถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งซึ่งนัทมองว่าไพ่สองใบเปิดขึ้นมาแล้วนะคะนัทมองว่าน่าจะเป็นฝ่ายตรงข้ามกับชาวปีกระต่ายนั่นแหละที่เป็นฝ่ายให้บางทีเขาอาจจะเหนื่อยก็ได้นะคะดังนั้นก็ต้อง เราก็ต้องผัดกันรุกผัดกันให้ผัดกันรับอะเนาะนะคะถึงจะดีนะคะต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังข้อแรกเลยนะคะให้ระมัดระวังถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสได้ไปเที่ยวสถานที่ที่เป็นแหล่งน้ำให้ระมัดระวังด้วยอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นจากน้ำนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพก็คืออาการร้อนในอาการอักเสบภายในร่างกายนะคะทานยาแก้อักเสบไม่ใช่ค่ะพูดผิดทานยาแก้ร้อนในนะคะแล้วก็อาจจะต้องแบบดื่มอะไรบางอย่างที่ลดการอักเสบในร่างกายค่ะเพราะว่าบางอย่างบางคนเรามันมีการอักเสบเกิดขึ้นได้นะคะให้เรามาระวังตรงนี้แล้วก็ให้เรามาระวังความดันค่ะสำหรับใครที่เคยเป็นใครที่เป็นอยู่นะความดันต่างๆนะคะก็คือในเรื่องของอารมณ์นั่นแหละ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของจุดอ่อนของชาวปีกระต่ายกันบ้างค่ะ จุดอ่อนของคุณนะคะนั่นก็คือในเรื่องของการเกลี้ยกล่อมแล้วมันเป็นการเกรี้ยวกราดที่มันไปส่งผลกระทบต่อคนใกล้ชิดคนที่หวังดีกับคุณนะคะคือไปเหวี่ยงใส่เขาไปใส่อารมณ์ใส่เขาทั้งที่จริงๆบางทีมันอาจจะไม่ใช่เกิดจากสาเหตุของคนเหล่านั้นเลยอันนี้ให้ระมัดระวังนะคะว่าคนใกล้ตัวอาจจะถอยห่างหน่อยในช่วงนี้นะคะต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างโชคลาภไม่แนะนำให้เล่นเลยนะคะไม่โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภเลยค่ะทีนี้ขอพูดในเรื่องของ partner กันหน่อยนะคะ partner หุ้นส่วนผู้ร่วมหุ้นผู้ร่วมลงทุนนะคะสำหรับใครที่มีเนาะ partner ในช่วงนี้กับสิ่งที่คุณทำอยู่อะค่ะนัทรู้สึกว่าให้ใจเย็นๆลงหน่อยถึงจะดีนะคะบางทีคุณอาจจะโดนกดดันมาโดนบีบจากลูกค้ามาอะไรแบบนี้ค่ะ พยายามอันไหนที่ปฏิเสธได้อะไรอะไรที่ทำเรารู้สึกว่ามันดูเข้าเนื้อมันดูเข้าตัวอะไรแบบนี้ค่ะก็ให้ปฏิเสธไปก่อนให้แบบนิ่งๆไปก่อนอย่าเอาให้มันขาดทุนก่อนนะคะคือคงสถานการณ์เอาไว้ก่อนโอเคมันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นแต่อย่าทำให้มันแย่ลงนะตอนนี้นะคะณช่วงเวลานี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชาวปีกระต่าย ใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไง สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ นอกเหนือจากดวงของคนทั้ง 12 นักษัตริย์แล้ว ณัฏฐ์ยังมีดวงของคนทั้ง 12 เดือนเกิด 12 ราศีและดวงของคนทั้ง 7 วันด้วย คุณสามารถเข้าไปเลือกดูเลือกฟังกันได้นะคะ ที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนั่นก็คือ Pick a Card ค่ะ Pick a Card ของณัฏฐ์นะคะ ไม่มีวันหมดอายุค่ะ EP ล่าสุดนี้เหมาะสำหรับคนโสดมากๆเลยนะคะ ชื่อหัวข้อว่าคนที่กำลังจะเข้ามา เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าคนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณจะเป็นยังไงบ้างค่ะ แต่บอกเอาไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าอย่าเพิ่งไปอ่านคอมเมนต์ก่อนค่ะ ให้เลือกกองไพ่ก่อนนะคะ แล้วค่อยอ่านคอมเมนต์นะคะแล้วถึงจะโอเคเนาะ เพราะบางทีมันอาจจะมีผลต่อการเลือกไพ่ของคุณค่ะ ใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถทักมาได้เลย หรือว่าหาเบอร์มงคลก็ได้นะคะ LINE @nathoro64 ค่ะ nathoro64 นะคะ ฝากช่องทางการติดตามด้วยแล้วกันค่ะ Facebook Fanpage และ YouTube Channel ที่มีชื่อว่าณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิตนะคะ จะมีการไลฟ์สด แล้วก็จะมีโพสต์ดีๆ หรือว่าให้ร่วมกิจกรรมสนุกๆ หรือว่าต่างๆ มากมายที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงหรือว่าการมูเตลูนะคะ ห้ามพลาดการกดติดตามเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ ใครที่ถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับณัฏฐ์ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆนะคะ สวัสดีค่ะ